ในปี 2016 Fiat Chrysler Automobile หรือ FCA บริษัทแม่ของ RAM ได้เคยอวดโฉมรถกระบะปิกอัพต้นแบบขนาด Full Size Rebel TRX Concept ที่มาพร้อมขุมพลัง Supercharger Hellcat V8 และการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ที่ RAM เผยว่ามันจะเป็นคู่แข่งสำคัญของ Ford F-150 Raptor แต่ทุกอย่างก็เงียบไป จนล่าสุดวันนี้ RAM ก็ได้เปิดตัว 1500 TRX รุ่นปี 2021 ซึ่งมันก็คือ Rebel TRX รุ่น Production นั่นเอง ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ RAM เคลมว่า 1500 TRX คือสุดยอดรถกระบะรุ่น Production ของโลกที่เร็วและแรงที่สุด ด้วยพละกำลังสูงสุดถึง 702 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 650 นิวตันเมตร โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 69,995 เหรียญสหรัฐ หรือราว 2,180,000 บาท ขุมพลัง Hellcat V8 ขนาดความจุ 6.2 ลิตรบล็อกนี้ อาจจะถือว่าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังน้อยที่สุดในตระกูล Hellcat แต่สำหรับรถกระบะรุ่น Production ที่จำหน่ายในเชิงพาณิชย์แล้ว มันมากพอที่จะทำให้ 1500 TRX กลายเป็นรถกระบะ Body on Frame ที่แรงที่สุดในโลก ซึ่งแรมเผยว่า พละกำลังที่ลดลงไป ก็เนื่องมาจากระบบท่อไอดีและท่อไอเสียที่ยาวมากขึ้น ซึ่งจะลดทอนกำลังของเครื่องยนต์ให้น้อยลงไป แรมยังได้เพิ่มความแกร่งให้กับโครงสร้างของ 1500 ที่เป็นพื้นฐานของ TRX ด้วยการใช้เหล็กความแข็งแรงสูงที่ทั้งหนาและหนักกว่าเดิม 25% ซึ่งจุดนี้แรมเคลมว่าจะช่วยให้ 1500 TRX เหินขึ้นลงหรือบุกตะลุยในพื้นที่ออฟโรดได้โดยไม่ต้องทำการเบรกเพื่อลดแรงกระแทกเหมือนกับรถกระบะของคู่แข่ง ระบบเกียร์สมรรถนะสูง ZF 8 Speed ที่มีใช้ใน Jeep Grand Cherokee Trackhawk ช่วยส่งกำลังจากเครื่องยนต์ Hellcat ไปยังล้อทั้ง 4 ผ่านทางระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time ชุด Transfer Case ได้รับการอัปเกรดเพื่อรองรับแรงบิดที่สูงขึ้น เพลาหลัง Dana 60 มาพร้อม Diff Lock หลังไฟฟ้า เพื่อการบุกตะลุยในพื้นที่ทะเลทรายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขุมพลัง Hellcat V8 มีระบบ ID จาก 2 ทาง คือจากทางกระจังหน้า และสกู๊ปดักอากาศบนฝากระโปรง 1500 TRX สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน 4.5 วินาที และแตะระดับ 100 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 161 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน 10.5 วินาที สามารถทำระยะควอเตอร์ไมล์ได้ที่ 12.9 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะระหว่างล้อที่กว้างขึ้น 6 นิ้วทำให้การทรงตัวดีขึ้นที่ระดับความเร็วสูง คิ้วซุ้มล้อทำให้ความกว้างโดยรวมมากกว่าเดิมเพิ่มเป็น 8 นิ้ว ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น 0.8 นิ้วทำให้สามารถใส่ยาง Goodyear Wrangler Territory ขนาด 325/65 R18 เข้าไปได้ ซึ่งเป็นยางที่ถูกออกแบบมาเพื่อ 1500 TRX โดยเฉพาะ โดยล้อทั้ง 4 ได้รับการติดตั้งโช้คอัพปรับได้ Bilstein Black Hawk E2 ที่รองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 22 ปอนด์ไปจนถึง 1 ตัน ระบบกันสะเทือนหลังได้รับการออกแบบใหม่มาเพื่อ TRX โดยเฉพาะ ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 11.8 นิ้ว โดยชุดสปริงหลังถือว่ามีระดับความสูงมากที่สุดในบรรดารถเชิงพาณิชย์ที่มีจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา โดยแรมเผยว่าระยะยุบด้านหน้าและหลังอยู่ที่ 13 และ 14 นิ้วตามลำดับ เฉือน Ford F-150 Raptor ไปเล็กน้อย ซึ่งอยู่ที่ 13 และ 13.9 นิ้วตามลำดับ โดย Raptor มีระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 11.5 นิ้ว ซึ่งรถกระบะทั้งสองรุ่นสามารถลุยน้ำได้ที่ระดับสูงสุด 32 นิ้วได้อย่างปลอดภัย ห้องโดยสารภายในได้รับการอัปเกรดใหม่ ตกแต่งด้วยสีที่ตัดกับสีเบาะนั่ง เช่นสีแดง พร้อมเดินด้ายสีเดียวกัน โดยมีให้เลือกหลายแบบ หัวเกียร์ใหม่ถูกติดตั้งอยู่บนคอนโซลกลาง จากเดิมที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งช่วยเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ในแบบสปอร์ต แต่ก็ต้องเสียพื้นที่ในการวางสัมภาระบริเวณนี้ไป พวงมาลัยเป็นแบบขอบหนาท้ายตัด Paddle Shifter ทำจากวัสดุอลูมิเนียมขนาดใหญ่ ทำให้การเข้าเกียร์ในโหมด manual ทำได้ง่ายขึ้น แม้ในขณะที่มีการหักเลี้ยวพวงมาลัยอยู่ก็ตาม โดยรุ่นย่อย TR2 ขึ้นไปจะมี Head-Up Display มาให้ด้วย นอกจากนั้นยังมีกล้องมองหลังเป็นออปชั่น RAM 1500 TRX มีหลายโหมดการขับขี่ได้แก่ Normal Wet and Snow Off-Road Sand Rocks รวมถึง Baja โดยมีระบบ Launch Control มาให้ด้วย โดย 1500 TRX ยังมีระบบ Jump Detection ซึ่งมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วและระดับความสูงที่ล้อ รวมถึงตัววัดอัตราเร่ง ทำให้ระบบของรถรู้ว่า ตัวรถกำลังลอยตัวอยู่ในอากาศขณะเหินอยู่หรือไม่ เพื่อป้องกันระดับกำลังที่พุ่งสูงขึ้นในทันทีทันใด เตรียมพร้อมในการเข้าเกียร์ที่เหมาะสม การกระจายแรงบิด รวมถึงอัตรา damping ซึ่งระบบโช้คอัพจะมีการทำงานที่หนักมาก เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมีเสถียรภาพ และด้วยการขับขี่ในเส้นทางออฟโรดที่อาจจะมีสภาพถนนที่เลวร้ายกว่าปกติ skid plate ได้รับการติดตั้งถึง 5 จุด เพื่อป้องกันการกระแทกที่อาจจะเกิดขึ้นใต้ท้องรถ RAM 1500 TRX มีความสามารถในการลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุด 8,100 ปอนด์ รับโหลดบรรทุกได้ที่ 1,310 ปอนด์ เหนือกว่า Ford F-150 Raptor ซึ่งทำได้ที่ 8,000 ปอนด์และ 1,200 ปอนด์ตามลำดับ นอกจากนั้นยังมีระบบควบคุมรถพ่วงท้ายที่เรียกว่า Trailer Reverse Steer Control ซึ่งเหนือกว่าระบบ Pro Trailer Backup Assist ของ Ford ตรงที่สามารถตรวจจับความยาวของรถพ่วงท้ายได้โดยอัตโนมัติ ทำให้ไม่ต้องใส่ข้อมูลความยาวของรถพ่วงท้ายเข้าไปในระบบ ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มาก RAM จะเปิดรับจอง 1500 TRX ในวันนี้ 18 สิงหาคม และจะทำการส่งมอบรถครั้งแรกได้ภายในสิ้นปี 2020 นี้ โดยรุ่น Launch Edition จะถูกผลิตออกมาจำหน่ายก่อน 702 คัน ที่มาพร้อมขอบล้อเย็บหมุด เครื่องเสียง Harman Kardon ลำโพง 19 ตัว หลังคา Panoramic Sunroof และสีพิเศษภายนอก สีเทา Anvil Grey พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ